ปัจจุบันเรามีการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยวิธีไหนบ้าง และแต่ละวิธีนี้มันแตกต่างกันยังไงคะหมอ
จริงๆเนี่ยเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วรอบหนึ่งก็คือตรวจโดยทางอ้อมก็คือการดูเลือดแฝงในอุจจาระ
ค่ะ โดยทางอ้อมค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมี test ใหม่ๆที่มีคนเคยพูดถึงบ้างหรือการตรวจ ดี เอ็น เอ ในอุจจาระ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันแค่มีความไวที่มากขึ้นเฉยๆ แต่ราคามันค่อนข้างจะสูง
ดี เอ็น เอ ในอุจจาระ
อืม
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ค่ะ ก็คือเป็นการตรวจหาตัวเซลล์ที่มันเริ่มจะกลายพันธุ์ แต่ไม่ได้บอกว่าคนนั้นเป็นมะเร็ง แค่ มีความเสี่ยง ซึ่งการตรวจอุจจาระไม่ว่าจะเป็นตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าตรวจเลือดแฝงในอุจจาระเนี่ย ยังไงก็ต้องมา step ที่สอง ก็คือการส่องกล้องต่อถ้าผลเป็น positive เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกที่ตรวจทางอ้อมเนี่ยจะเป็น two step ก็คือตรวจปุ๊บบวกไปส่องกล้อง
อืม
บางคนบอกว่าฉันไม่อยากส่องกล้องฉันกลัว ฉันไม่อยากเตรียมลำไส้ ขอไปตรวจทางรังสีได้ไหม เช่นไปสวนแป้งหรือว่าตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ตรวจได้ค่ะแต่ว่า
แต่ต้องมาจบที่
ต้องมาจบที่ส่องกล้องเพราะว่าเจออะไรที่ผิดปกติปุ๊บเขาก็ต้องบอกว่าให้ไปส่องกล้อง
ส่องกล้องอันนี้ขั้นตอนเดียวเลย ถ้ามีปัญหาเขาก็ไล่ไปส่องกล้อง
ใช่
ซึ่งสมมุติเขาไม่ไล่ไปส่องกล้อง อาจมีปัญหาก็ได้
ใช่
งั้นก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อุจจาระอย่างเงี้ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ บางคนมีแต่ตรวจไม่เจอ ก็มีค่ะ
โอ
เพราะเลือดมันไม่ได้ออก
้
มันก็จะตรวจไม่เจอเลือด คือมะเร็งมันแปลกนะคะ มันไม่ค่อยเลือก ต้องบอกว่า pattern การเติบโตมันไม่ค่อยเหมือนกันทุกคน
ใช
บางคน่เนี่ยก้อนในลำไส้เล็กนิดเดียวเหมือนเม็ดถั่วเขียว แต่มุดออกไปโอ้โหมโหฬาร
โอ้
บางคนเนี่ยข้างนอกไม่มีแต่มุดเข้าไปในลำไส้จนลำไส้อุดตันแบบ
โอ้
คือ คือมันมีด้วยความหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าก็แอบมูเตลูนิดนึงแล้วแต่เวรแต่กรรมค่ะ
ฮะ <laughs> จริงจริงจริงอันนี้งั้นแสดงว่าการส่องกล้องนี่มันจะรู้หมดเลย
ส่องกล้องเนี่ยต้องบอกเลยว่ารู้ค่ะ รู้จริง